สวัสดีค่ะ ช่องครูปุ๋ยสอนไทย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ EP นี้นะคะเราจะมาแปลความหมายกันค่ะ จะบอกว่าไม่จบไม่เลิกนะคะ ตำนานน้ำท่วมโลกกาลกิณีบ้านเมืองมีอยู่จริงนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนในวันนี้นะคะ เราจะมาลุยกันนะคะ ไม่ว่าเนื้อหาจะเยอะแค่ไหนเราก็ไม่หวั่นนะคะ เราใช้หนังสือเล่มเดิมก็คือหนังสือวรรณคดีวิจักรม.1 ปิ้งนะคะเริ่มตั้งแต่หน้าที่ 81 นะคะ แล้วก็จะไปสิ้นสุดก็คือหน้าที่ประมาณหน้า 91 ต้นๆนะคะ ทั้งหมดก็ประมาณ 10-11 หน้าจุกๆไปเลยมาดูก่อน อย่าลืมนะว่ามันมี 3 กาบ 1 กาบยานี 11 2 กาบฉบัง 16 แล้วก็ 3 กาบสุรางคนาง 28 ไอตัวบทที่เข้าให้มาเนี่ยนะคะทุกคนมันจะเริ่มต้นด้วยกาบยานี 11 นะคะ ถ้าสังเกตดีๆไม่ต้องคิดเยอะมันมีเขียนกำกับไว้แล้วเนี่ยนะคะ ด้านมุมบนใช่ไหมมันจะยานี 11 สลับกับฉบัง 16 แล้วก็สุรางคนาง 28 นะคะ วนไปวนมาจนกระทั่งจบเรื่องทุกคนดูบทที่ 1 นะคะ บทที่ 1 คือบทบนสุดทุกคนนี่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 นะคะ อย่าลืมว่านี่ยานี 11 1 บทมี 4 วรรคใช่ไหมคะ 4 วรรควรรคสดับ รับ รองแล้วก็ส่งหรืออาจจะพูดว่าวรรคที่ 1 2 3 4 ลักษณะคำประพันธ์สำคัญของกาบ 21 ก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 คือคำว่าไหวนะคะ ก็ไปสัมผัสกับคำที่ 1 2 หรือ 3 ของวรรคถัดมาคำว่าไตรเห็นไหมไหวกับไตร ถัดมาค่ะคำสุดท้ายของวรรคที่ 2คำว่านาจะไปสัมผัสกับคำว่าบาก็คือคำสุดท้ายในวรรคที่ 3 และเช่นเคย ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในส่วนของกาบยานี 11 นั้นนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 คำนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปสัมผัสต่อในวรรคที่ 4 นะคะ แต่ถ้าจะให้เพื่อความไพเราะอาจจะไปสัมผัสกับคำที่ 3 ในวรรคที่ 4 ก็ได้นะคะทุกคนถือว่าไม่ผิดค่ะไม่ผิดแต่อย่างใด
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อาจ้ะมาจ้ะมาเริ่มแปลอย่างเป็นทางการนะคะทุกคนบทที่ 1 เราพูดว่าสาธุสะจะขอไหว้พระศรีไตรสรณาพ่อแม่และครูบาเทวดาในราศีราศีนั่นเองนะคะเขาบอกว่าเวลาเราไหว้อะทุกคนเราก็จะบอกว่าสาธุสาธุใช่ไหมคะสาธุสะก็คือการกราบการไหว้การขอนะบทนี้ขอเรียกชื่อมันว่าเป็นบทไหว้ครูนะคะเป็นบทเอาฤกษ์เอาชัยเป็นบทแรกของเรื่องเขาบอกว่าก่อนทำอะไรก็ควรจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลในที่นี้เขาไหว้ถึง4กลุ่ม4จำพวกด้วยกันนะคะก็กลุ่มที่1ก็คือไหว้พระศรีไตรสรณาก็คือไหว้พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะส่วนที่2ก็คือไหว้พ่อแม่นะคะทุกคน3ไหว้ครูบาก็คือครูบาอาจารย์ ผู้ที่สั่งสอนเรามานะคะ และสุดท้ายก็คือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบๆตัว ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ ไม่ได้หมายถึงเทวดาบนสวรรค์อย่างเดียวนะคะผีป่าผีน้ำผีเขาอะไรต่างๆ ก็จัดว่าเป็นจำพวกนี้ได้เช่นกันนะคะ บทนี้จึงแสดงให้เห็นถึงเป็นการแสดงความเคารพหรือเป็นความเชื่อของคนไทยนั่นเอง ต่อเลยนะคะทุกคนมาบทถัดมาค่ะข้าเจ้าอกขอเข้ามาต่อกอกามีแก้ไขในเท่านี้ดีมิดีอย่าตรีชานะคะข้าเจ้าก็คือตัวผู้แต่งนั่นก็คือแทนชื่อของสุนทรภู่นั่นเองนะคะ ทุกคนบอกว่ากอไข่กอไก่กับขอไข่นี่ทุกคนมันเป็นตัวแทนของพยัญชนะไทยนะคะ ท่านก็อาจจะหมายรวมว่าที่ท่านแต่งเรื่องนี้นะคะ ด้วยการเอาพยัญชนะต่างๆเนี่ยมาเรียงร้อยด้วยกันเนาะถ้าแต่งออกมาแล้วดีไม่ดีอย่าตรีชานะคะคำนี้เป็นคำศัพท์เนาะคำว่าตรีชาหมายถึงการตำหนิหรือดูถูก ไม่ว่าผลงานจะออกมายังไงก็ต้องสนับสนุนผลงานของท่านนะคะ อย่าไปดูถูกกันเลย ต่อมาค่ะทุกคนในส่วนของตรงนี้นะคะ ลงมาทั้งหมดเลย จะเป็นการที่เริ่มเล่าเป็นนิทาน เพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถจดจำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ นิทานเริ่มเล่าว่าอะไรคะทุกคน
จะเริ่มคำต่อไปพอล่อใจกุมาราธรณีมีราชาเจ้าพาราสาวัตถีใช่ไหมคะ เราจะพูดให้ฟังแล้วนะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะว่าเราจะแต่งขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะล่อใจกุมาราค่ะ กุมารากุมารีก็คือเด็กตัวเล็กๆนะคะ ทุกคนแต่งขึ้นมาเพื่อเอาใจเด็กเพื่อล่อใจให้เด็กเนี่ยมีความสนใจมากยิ่งขึ้น
ด้วยการแต่งมาเป็นนิทานมีตัวละครนะคะสำคัญสำคัญหลายตัว เล่าว่าธรณีธรณีเป็นคำไวยพจน์นะคะคำไวยพจน์คือคำที่เขียนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีความหมายเหมือนกัน เช่นคำว่าน้ำเนี่ยอาจจะใช้คำว่าชลธารนทีธาราใช่ไหมคะธรณีเป็นคำไวยพจน์ที่หมายถึงแผ่นดินนะคะทุกคนมีแผ่นดินหนึ่งหรือเมืองหนึ่งนั่นเอง มีเจ้าพาราเป็นเจ้าเมืองชื่อว่าเมืองสาวัตถีนะคะ สาวัตถีหรือสาวัตถีเนี่ย มีพระมหากษัตริย์ มีพระราชาชื่อว่า พระชัยสุริยาเหมือนที่เราเคยพูดกันมาแล้วนะคะ ทุกคนว่าเรื่องนี้น่าจะมีตัวเอกชื่อว่าพระชัยสุริยานะคะ แล้วก็มีมเหสีเคียงข้างกายสุดสวยของเราชื่อว่า นางสุมาลีนะคะ
Wow.
สุมาลีเป็นชื่อของมเหสีนั่นเองเขาบอกว่าบ้านเมืองนี้เนี่ยบ้านเมืองนี้นะคะ อยู่ดีไม่มีภัยต่างๆ อยู่เย็นเป็นสุขมากๆเลยนะคะ แต่มันจะดีตลอดไม่ได้ค่ะทุกคนมันจะต้องมีจุดพีคนะคะ มีจุดเปลี่ยนของเรื่องมันคืออะไรเกิดขึ้น จะพูดถึงเขาเรียกว่าอะไรอะนิสัยโดยทั่วไปของคนในเมืองนะคะข้าราชบริพารในตอนแรกเขาบอกว่าข้าเฝ้าเหล่าเสนามีกิริยาอัธยาศัยนะคะกิริยามารยาทดีมากนะคะทำตัวดีมีศีลธรรมอยู่กันอย่างมีความสุขไพร่ฟ้าประชาชีชาวบุรีก็ปรีดาชาวบุรีก็คือชาวเมืองนะคะ ทุกคนมีความสุขนะคะทำมาค้าขายทำไร่ทำนาเนี่ยโอ้โหได้ข้าวปลาและสาลีอยู่กันอุดมสมบูรณ์สุดๆแต่มันเกิดอะไรขึ้นคะทุกคนถ้า มันจะดีทั้งเรื่องมันก็คงไม่สนุกนะคะ เรามาดูในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะทุกคนมันเป็นจุดเปลี่ยนขออนุญาตเรียกว่าจุดเปลี่ยนนะคะ เพราะว่ามันเปลี่ยนมาแล้วนะทุกคนโลกของเมืองนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว อยู่มาหมู่ข้าเฝ้าก็หาเยาวนารีทุกคนดูคำนี้นะเยาวะเยาวัยก็หมายถึงผู้ที่มีอายุน้อยอ่ะใช่ไหมผู้เยาว์เนี่ยพรากผู้เยาว์ก็คือแบบพรากเด็กที่อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะถูกต้องไหมคะทุกคน เขาไปหาผู้หญิงนะคะที่มีอายุน้อยๆผู้หญิงอ้อๆสวยๆอ่ะเลิศๆนะคะสุดตาช ที่มีหน้าตาดีๆเลือกหน้าตาอีกต่างหากไปทำมโหรีที่เคหา มโหรีก็คือวงมโหรี อีกในหนึ่งก็คือการเล่นดนตรีนั่นเองนะคะทุกคนไปทำที่ไหนไปทำที่เคหาเคหาเคหะหมายถึงบ้านนะคะไปเล่นดนตรีในบ้านเต็งเต็งเตรงเต็งเตรงเต็งเตรง แออีแออีแออีแอนะคะสีซอเข้าแต่หอหอก็คือห้องนอนล่อกามาก็นั่นแหละค่ะก็อาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าแหละเสพกามนะคะกิเลสตัณหาต่างๆ ความใคร่ต่างๆทุกคนนะทำให้เขาบอกว่ามีแต่ความโลภความโลโภโมหะโทโสบ้าตัณหาต่างๆนานานะคะเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เราพูดในกรอบสี่เหลี่ยมทั้งหมดนี้นะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าราชบริพารเสนาอำมาตย์ในเมืองแต่ไม่ได้หมายถึงว่าไปเกิดกับพระมหากษัตริย์ก็คือพระชัยสุริยานะคะไม่ใช่นะคะทุกคนมันเกิดเพราะว่าข้าราชบริพารคนสำคัญสำคัญเด่นๆในเมืองค่ะ มาต่อกันเลยนะคะทุกคนในหน้าที่82หน้าถัดมาเลยนะไม่จำคำพระเจ้าเหไปเข้าภาษาใสถือดีมีค่าไทยช่อแต่ไพร่ใส่คือคาทุกคนดูคำนี้ คำว่าไม่จำคำพระเจ้าก็คือคำสอนในศาสนานะคะหรืออาจจะหมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ได้เขาบอกว่าไม่ฟังและไม่เลื่อมใสนะคะไม่ศรัทธาด้วยแต่ไปศรัทธาอะไรคะภาษาใสก็คือไสยศาสตร์มนต์ดำศาสตร์มืดนะแต่ไม่ใช่ศาสตร์มืดเหมือนในแฮร์รี่นะคะแต่ศาสตร์มืดในที่นี้ก็คือว่าคนเล่นของนั่นเองนะแล้วก็คนที่ขี้ช่อนะคะไอ้ขี้ช่อขี้โกงทั้งหลายทั้งพวงทั้งมวลนะคะเขาบอกว่าเอาไปใส่คือคาใช่ไหมคือคาคือไรเดี๋ยวจะแนบรูปให้นะคะทุกคนคือคาก็คือเครื่องจองจำอย่างหนึ่งนะเป็นเครื่องสำหรับใส่นักโทษแดนประหารทุกคนถ้านึกออกในหนังจีนหรือหนังไทยก็จะมีเหมือนกับแผ่นไม้หรือแผ่นเหล็กแล้วก็เอาคอไปใส่ด้านบนนะคะทุกคนแล้วก็ขึงแขนอะไรเอาไว้นี่แหละค่ะคือคานะถัดมาเขาบอกว่า คดีที่มีคู่คือไก่หมูเจ้าสุภาใครเอาข้าวปลามาให้สุภาก็ว่าดีอันนี้จะขอพูดมากๆเลยนะคะบริเวณเนี่ย3 2 3 บทตรงนี้นะคะทุกคน คดีที่มีคู่ใช่ไหมก็เวลาคดีความมันก็ต้องมีทั้งฝ่ายโจทก์กับจำเลยใช่ไหมมันต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นคนถูกอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นคนผิดแต่คำว่าไก่หมูมันโผล่มาได้ไงนะคะไก่หมูจริงๆเราไม่ได้พูดถึงแบบไก่ที่เป็นสัตว์หรือหมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆมันเป็นสัญลักษณ์นะคะทุกคนเป็นสัญลักษณ์ว่าไอ้ไก่หมูที่เขาเอาไปให้เนี่ยมันก็หมายถึงสินบนใช่ไหมสินบนก็คือสิ่งของที่เอาไปให้เพื่อหวังผลให้ผู้พิพากษาเนี่ยช่วยเหลือนะคะให้ตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายชนะคำว่าเจ้าสุภาก็คือผู้ตัดสินนั่นเอง ใครเอาข้าวปลามาให้สุภาก็ว่าดีถ้าใครเอาข้าวของมาให้แก่ผู้พิพากษาเจ้าสุภาก็คนนั้นแหละค่ะก็ชนะไปเลยนะคะใสๆเราไม่ต้องไปวิเคราะห์มากมายว่าโอ้ยทำผิดทำถูกนะคะ ถ้าเกิดว่าความยุติธรรมมันไม่มีในโลกก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะทุกคน ที่แพ้แก้ชนะไม่ถือพระประเวณีขี้ฉ้อก็ได้ดีไล่ด่าตีมีอาญาใช่ไหมคนที่แพ้ก็กลายเป็นผู้ชนะไปแบบเฉยๆนะคะไปแบบ หืมอะไรนะ ใช่ไหมไม่ถือไม่สนประเวณีหรือประเพณีเดิมทั้งสิ้นใช่ไหมคะโดยปกติวัฒนธรรมไทยก็ความเชื่อเนาะทำดีต้องได้ดีสิทำชั่วต้องได้ชั่วนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แล้วตรรกะนี้ใช้ไม่ได้กับคนเมืองนี้นะเพราะว่าทำอะไรก็ทำนะคะทำตามใจชอบไม่ซื่อถือพระเจ้าว่าโง่เง่าต่อปูปาค่ะ ไม่เชื่อนะคะไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นนะใครที่ไปเชื่อไปนับถือในศาสนาต่างๆเนี่ยก็หาว่าเป็นคนโง่คนบ้าไปเฉยเลยนะคะตรรกะของคนเนี่ยพังมากๆนะคะ พังมากผู้เฒ่าเหล่าเมธาผู้เฒ่าก็คือคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตเยอะๆมีอายุเยอะๆใช่ไหมคะว่าใบ้บ้าสารยำเขาเนี่ยกลับมองว่าคนพวกนี้เนี่ยเป็นคนบ้าคนเลวคนระยำใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยวัฒนธรรมหรือสังคมไทยจะให้ความเคารพกับคนจำพวกนี้มากๆนะคะทุกคนผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องมีสัมมาคารวะต้องเชื่อฟังใช่ไหมแต่ในเมืองสาวัตถีตอนนี้นะคะเหล่าเสนาอามาตย์บอกว่าโอ้โหไม่ได้นะคะไอ้พวกนี้ก็คือพวกไม่ดีอย่าไปฟังมันนั่นเอง ภิกษุสมณะเราก็ละพระธรรมนะคะคาถาว่าลำนำไปเร่ร่ำทำเฉโกพระสงฆ์องค์เจ้าต่างๆก็ละทิ้งพระธรรมคำสอนไปทั้งสิ้นเลยนะคะทำเป็นจำไม่ได้นะคะบทสวดอะไรนี่ทำเป็นแกล้งลืมแกล้งโง่ไปเลยนะคะตอนนี้ มันเสื่อมขนาดนั้นเลยนะคะทุกคนไม่จำคำผู้ใหญ่ศีรษะไม้ใจโยโสที่ดีมีอะโขข้าขอโมทนาไป ไม่จำคำสั่งสอนของผู้หลักผู้ใหญ่ศีรษะไม้ลองเอามือเคาะดูนะคะถ้าศีรษะเราแข็งเหมือนไม้เนี่ยแปลว่าเราเนี่ยเป็นคนหัวดื้อแล้วนะคะทุกคน เขาบอกว่า เนี่ยไม่ฟังคำสอนเลย เป็นเด็กดื้อนะคะ แต่ให้สบายใจนิดนึงว่าที่ดีมีอโขคนดีๆมันก็มีโขอโขนี่คือหมายถึงมากนะคะ ก็ยังมีอยู่มากแหละ แต่ที่เราเห็นชัดๆก็คือคนที่ไม่ดีใช่ไหมคะ ขออนุโมทนาด้วยนะสำหรับคนที่ทำดีแล้ว พาราสาวัตถีไม่มีใครปราณีใครนะคะ ตอนนี้คือต่างคนต่างเก่งแย่งชิงดีใช่ไหมอ่ะมาตรงนี้เลยค่ะผู้ที่มีฝีมือทำดุดื้อไม่ซื้อขอไล่คว้าผ้าที่คออะไรล่อก็เอาไปใช่ไหมคะ ถ้าอยากได้อะไรก็ไปเอามาเลยนะคะ ไปเอามาโดยไม่ต้องยำเกรงถึงความดีความเลวอะไรนะคะ ไปเอาของเขามาเลย ถ้าเห็นเขาใส่ทอง เราอยากมีแล้วก็วิ่งไปเอามาเลยนะคะ ไปดึงมาเลยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าไม่สนใจกฎหมาย ไม่สนใจศีลธรรมใดๆทั้งสิ้น นี่คือลักษณะของคนในเมืองนี้น่ากลัวมาก ข้าเฝ้าเหล่าเสนาไม่ได้ว่าหมู่ข้าไทยถือน้ำร่ำเข้าไปแต่น้ำใจไม่นำพา
ขอพูดถึงคำนี้นิดนึงนะคำว่าน้ำร่ำนะคะทุกคนคำว่าถือน้ำไม่ใช่น้ำร่ำนะคะถือน้ำในที่นี้เนี่ยคนสมัยใหม่อาจจะไม่รู้จักจริงๆครูก็ไม่ทันนะคะแต่ก็พอได้ยินมาบ้างถือน้ำนี่คือคำว่าถือน้ำพิพัฒน์สัตยาในสมัยก่อนเนี่ยการที่คนที่จะมาทำงานให้พระมหากษัตริย์รับใช้แบบใกล้ชิดเป็นข้าราชการในสมัยก่อนนะคะเขาจะมีพิธีชื่อว่าพิธีดื่มน้ำสาบานคือน้ำพิพัฒน์สัตยาเป็นน้ำที่ร่วมสาบานว่าจะรับใช้ด้วยความจงรักภักดีถ้าผิดจากคำพูดไปก็ขอให้มีอันเป็นไปนู่นนี่นั่นนะคะก็คือเป็นการสัญญาแบบสมัยเก่าแหละเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มีแล้วนะคะทุกคนไอ้น้ำที่เขาเอามาให้ดื่มเนี่ยก็จะเป็นน้ำจากแหล่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศเลยนะคะเอามาทำพิธีต่างๆเสกนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ดื่มไปเป็นการสาบานตนเพื่อรับใช้พระมหากษัตริย์เอง
ใช่ไหมแต่ตอนนี้ในเรื่องนี้น้ำพิพัฒน์สัตยาก็ไม่ช่วยแล้วนะคะ ไม่นำพาและ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ต่อมาค่ะมาตรงนี้ด้านล่างอ่ะตรงนี้จุดเปลี่ยนจุดถัดมานะคะ ผู้ที่มีอาญาไล่ตีด่าไม่ปราณีอ่ะผีป่ามากระทำมรณกรรมชาวบุรี น้ำป่าเข้าธานีก็ไม่มีที่อาศัยทุกคนดูนะผีป่าจริงๆครูคิดว่ามันไม่ได้เป็นผีจริงๆหรอกทุกคน แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์อะว่าความชั่วทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในเมืองนี้ที่คนทำไม่ดีนะคะ มันก็เหมือนสำหรับเป็นเวรกรรมเนาะเป็นบทลงโทษ เป็นอาเพศที่เกิดขึ้นกับเมืองใช่ไหมคะ โดยทำให้มรณกรรมมรณะมรณะก็คือการตายใช่ไหมคะทำให้ชาวบุรีหรือชาวเมืองสาวัตถีบุรีหมายถึงเมืองเนาะชาวสาวัตถีเนี่ยก็ล้มตายเป็นจำนวนมาก เพราะน้ำป่าไหลเข้าเมืองสาวัตถีธานีหมายถึงเมืองใช่ไหมคะ ไม่มีที่อาศัยเลยค่ะ มันท่วมหนักมาก ท่วมแบบมิดนะคะ ท่วมแบบสึนามิ มองไม่เห็นอะไรเลย ทำให้คนในเมืองนี้ก็ล้มหายตายจากไปเยอะเลยนะคะ ส่วนคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะยังมีบุญอยู่ก็อาจจะมีชีวิตรอดนะคะ อาจจะติดสอยห้อยตามขึ้นเรือนู่นนี่นั่นไปก็ได้นะข้าเฝ้าเหล่าเสนาหนีไปหาพาราไกล ชีบาล่าลี้ไปไม่มีใครในธานีใช่ไหมคะ ก็ต่างๆนะคะ คนต่างๆก็หนีไปหาเมืองอื่นที่เป็นที่พึ่งเอาดาบหน้าเพื่อสำหรับ เป็นแผ่นดินใหม่ที่จะอาศัยใช่ไหมคะ ชีบานะคะ ก็คือนักบวชต่างๆ ก็ล่าลี้ก็หนีเหมือนกัน แม้กระทั่งนักบวช พระสงฆ์องค์เจ้าแม่ชงแม่ชี พราหมณ์ฤาษีต่างๆ ก็หนีไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ไม่ได้ ไม่มีใครในธานีสุดท้ายก็ไม่มีใครเหลืออยู่ในเมืองสาวัตถี ก็กลายเป็นเมืองร้างเมืองที่จมอยู่ใต้น้ำแล้วนะคะทุกคน เรื่องมันยาวมากเลยนะคะ ทุกคนยังไม่จบเท่านี้นะ เดี๋ยวเราไว้ต่อกันรอบหน้านะคะ มี EP หน้าอีกเนาะ